สวัสดีครับ Socialcam ตอนนี้เป็นแมตช์ประวัติศาสตร์ของทีมบางกอกเอฟซีนะครับที่จะลุ้นเข้ารอบไทยโคเมเอครับ รอบ 8 ทีมสุดท้าย แต่ตอนนี้เตะรอบ 16 ทีมสุดท้ายอยู่นะครับ เริ่มจะเตะลูกจุดโทษแล้วครับ จากการเสมอกันมาที่ประตู 3-3
ไกลเกินไม่รู้เรื่องตอนนี้
คราวนี้
เลยมันเลือกยิงมุมไหนวะ
เราเริ่มยิงก่อนนะครับผม คนแรกของเราคือจะใคร เดี๋ยวดูนะครับ
โอ้ย
แม่งไกลเลย บัมบาเป็นผู้ยิงประตูของคนแรกของบางกอกนะครับผมใครวะบัมบา แม่งสู้ไม่ได้เหี้ย บัมบา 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 ดูมันจะนิ่งโอ้ยแม่งลุ้นไปเหี้ย มาตำราจะติมาตำราศาสตร์ด้วย บัมบา บัมบา ไปเข้า กลับกลมไปเลย แม่งสู้ไม่ได้ แหมนิ่งมันนิ่ง เลยครับ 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 เลยนะ เลยนะ เลยนะ
แม่งกดดันนี่เหี้ยกดดันนะ
กูเลยนะเนี่ย มันอาจจะดูไกลไปหน่อยนะครับผมแต่ก็ชัดเจน
กูก็จะก้าวเดียวเนี่ย เรื่องวันเจ็บ เข้าใจถึง
ลีทัก ลีทัก มา ไอ้ นิดเดียว
เหี้ยแม่งนึกว่ารับได้เลย
ไม่กล้ามองไม่กล้ามอง แม่งกดดันเนี่ยมันก็ยิงไม่เข้าแล้วนะ ยิงไปคนละ2 ลูกนะครับผม
เฮ้ยเอารับ
ไม่พลาดกันสักคน อันนี้คนที่3ของเรานะครับ
รับ
โอลอฟ จะเป็นคนยิงลูกที่3นะครับผม เอายังเอายัง เอา1 2โอลอฟ โอลอฟ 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 โอลอฟ
ผมหน้าไหนเพื่อน
คนที่3เราไม่พลาดครับผมตอนนี้เรานำอยู่ที่สกอร์6-5ครับผม โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยกระทบกูกระทบกู ไม่เข้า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  ไม่เข้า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  ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้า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 โอ้ย เสมอกันแล้วครับคนที่สามยิงเข้ากันหมดครับผม
ไม่สุดเลย
แหมแล้วยิ่ง
โคตรยาวอ่ะ 700อ่ะอะไรแบบ โอ้แม่งจับเจอ
มันเข้าไป2ถ้วยแล้วไอ้นั่นก็เข้าไปที่8ทีมแล้วโตต้า
เจอ อะไรวะเนี่ย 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 เวทเหรอ
เออ
เอาไม่ใช่จริงว่ะ
เอาไอ้เหี้ย อย่างเงี้ยแม่งขาดแล้วนั่นน่ะกระตุกอ่ะ เออ
ทำไมอ่ะ
มันสับแข้งมาเลย จะทำแข้งมาเลย เหี้ยกีฬาเลยสัตว์ไม่เข้า
โอ้โห เสีย
ยิ่งไหวเนี่ยโอ้ย
ก่อนไงคือไม่ได้หนักไง
โทษมาหัว
ไม่เป็นไรเอาเรามาเชียร์ของเรา ตั้งเสียเลย แล้วเราเงียบจังอ่ะ
มันไม่มั่นใจรู้ว่า
ไม่ได้
มันไม่มั่นใจว่ามันยืน
บอลเว้ย
โอ้ย แม่งทั้งเสียวทั้งไอ้นั่นอะไรเนี่ย
ไม่ดีเลยนะ
เออ
เนี่ยไม่รู้เลย
ครั้งแรกเลยเนี่ยที่ดูอย่างเงี้ยในสนามโทษไอ้เหี้ย
ไม่ดี
คนที่สี่ของเรายิงเข้าแล้วครับผม ตอนนี้เรามาลุ้นมาให้อาร์มี่เรายิงกันไม่เข้านะครับ เอาไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้า
โอ้ยดู ไม่เข้าครับคนที่สี่ยิงไม่เข้
ครับ ผู้รักษาประตูบางกอกครับ
เอาละครับคนที่5ของเรา คนที่ 4ก็ยิงไม่เข้า
และนี่จะเป็นคนสุดท้ายของบางกอกครับ
เอาเว้ยเข้าชนะเลยครับ เอาเรามาเชียร์ เรามาเชียร์ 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 ไป คนตัวซ้าย
มีเลเซอร์สองตาด้วย
ยิงแล้วเข้าเลยครับผม
มีเลเซอร์สองตาด้วย
เอาฟ้องแล้วฟ้องแล้ว
มีเลเซอร์สองตา
ฟ้องกรรมการเห็น
ฟ้อง
ฟ้องได้ไงเราจะโดนแบนไงเหี้ย บางกอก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 
บางกอกเอฟซีครับ โดย และ
สุดยอดครับบางกอกชนะ
สามารถชนะอาร์มี่ยูไนเต็ดไปได้ลูกจุดโทษครับประตูรวม8-6ครับ
เขาไม่ให้เขาไม่ให้
ครับอันเดอร์ชัยสิริครับประตูของเราครับปรบมือให้อันเดอร์ด้วยครับ
วันนี้ได้นะ
และเซฟจุดโทษได้หนึ่งลูกนะครับสกลวัฒน์สกลล่าเป็น
เฮ้ยสุดยอด
คนยิงประตูสุดท้ายครับ
อาร์มี่ตกรอบไปแล้ว
เสมอกันไปไอ้ไม่โทษครับ
ครับ ผม
เราชนะด้วยลูกจุดโทษครับ8-6ได้ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายครับ เป็นครั้งแรกของสโมสรจากปีนี้ครับ ขอเสียงปรบมือให้นักบอลอาร์มี่ยูไนเต็ดด้วยครับ
สุดยอดสุดยอด
นะครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวบางกอกเอฟซีครับที่วันนี้สามารถผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายได้นะครับฟุตบอลไทยคมเอฟเอครับ สามารถเอาชนะทีมจากในพรีเมียร์ลีกได้
เด็กเก่า อาร์มี่เบอร์ 6เด็กเก่าอาร์มี่ สุดยอด
นะครับขอบคุณแฟนบอลทุกท่านครับที่วันนี้เข้ามาชมมาเชียร์ทีมบางกอกเอฟซีครับ สำหรับท่านที่ ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็เรามาลุ้นกันอีกครั้งหนึงครับที่สนามบางมด
จบแล้วครับผมเข้ารอบ8 ทีมสุดท้ายจริงๆครับผม
วันเสาร์